สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุสุขนครับผมกลับมาพอกันอีกแล้วครับกับผมว่าหน่อยนะครับผม ทางสอง อาหาร การกินของเราครับผมนะครับ วันนี้กลับมาพอกันกะมีเมนูมานำเสนอคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ มื้อนี้ บ่รู้ว่า เตือนว่าเมนูภาคใดเนาะแต่ว่า คนอีสานเฮ็ดครับผม <laughs> นะครับ เขาเอิ้นเขาเอิ้นถ้า ทางใต้เขาเอิ้นแกง แกงส้มบ่แกงส้มใต้บ่ฮะ นะครับ บ่รู้ว่าใส่พริกแกงใต้ครับมื้อนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบครับพี่น้องนะครับผม นะครับ นี่ครับผม หน่อไม้ส้มครับนะครับหน่อไม้ส้มนะครับ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ต้มข่าเสื้อต้มให้ ความจืดความความส้มความเค็มมันออกไปน้อยนึงแล้วครับผม ต้มไปหนึ่งน้ำนะครับ เอาวัตถุดิบต่อไปครับพี่น้องนะครับ เอาเอาหลักๆก่อนเนาะอันนี้ปลาสวายครับพี่น้อง ปลาสวาย หั่นเป็นท่อนเป็นชิ้น เนื้อล้วนๆครับพี่น้อง นะครับ และเนื้อออกมาจากกระดูก นะครับแล้วก็เอาเส้นเส้นคิ้ว เส้นคิ้วเส้นข้าวมันออกครับผมพี่น้องนะครับ ต่อไปนะบ่ อันนี้ใบมะกรูดฉีกครับผม นะครับ นี่ก็พริกแกง พริกแกงส้มแกงส้มใต้ครับผม เขาเขียนวางสันเด้นะครับ <laughs> นี่ครับ ต่อไปครับอันนี้น้ำตาล น้ำตาลโตนดครับผม อันนี้ก็บักขามครับบักขามบักขามเปียกครับ แล้วก็ต่อไปก็ น้ำปลาครับผม นะครับ ที่นี่เนี่ยขาดบ่ได้ครับ มีไอสู้ครับผมผงชูรสครับ ครับผม ต่อไปก็นี่ครับเกลือครับผมนะครับ มื้อนี้ เมนูเฮา วัตถุดิบเอ้ย มื้อนี้เมนูเฮานะครับ สิเฮ็ด แกงส้ม ปลาสวายหน่อไม้ดองครับผม นะครับประมาณนี้ครับคือเมนูนะครับ น่าสิโอเคเนาะ คิดว่าพี่น้องนะครับ เอา เอาบ่หลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับผมนะครับ ครับพี่น้อง นะครับ ตอนแรกก็เอา น้ำน้ำใส่แล้วครับพี่น้องประมาณครึ่งหม้อครับ อันนี้แล้วแต่หน่อไม้แล้วแต่วัตถุดิบครับผมน้อยหลาย กะเอาพี่น้องกะเอานะครับ กะเอาใส่แล้วก็ นี่แหละเฮาก็ ใส่เครื่องแกงไว้พี่น้องเครื่องแกงนี่ผมใส่เครื่องขีดครับผม ผมซื้อมาขีดหนึ่งผมใส่เครื่องเดียวครับแล้วแต่ถ้าคนอยากมักเผ็ดหลายก็นี่ ใส่ใส่หลายครับผม ใส่บีบีมันก่อนนะครับ สูตรนี้ง่ายเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องบ่ต้องแบบ ไปหยังมากมายครับเอา เครื่องลงลงลงคือแบบ มันเตรียมแล้วอะ เตรียมไว้แล้วพี่น้อง นะครับ มะขามก็ลงเลยพี่น้อง นะครับ เพราะว่าหยังเดี๋ยวพอมันน้ำน้ำเดือด แล้วเราชิมเบิ่งเออถ้ามันเปรี้ยวแรง เราก็ตักออกพี่น้อง เปรี้ยว ต่อไปครับ เกลือครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับ หนึ่งช้อนชากะเอาเด้อพี่น้องห่าลางคน หน่อไม้ส้มมัน เนี่ยมัน มันส้มแรงมันเค็มแรง แต่แต่ก็กะบ่ได้แต่ว่าประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วก็รอชิมนะครับผม ผมลองชิมเบิ่งแล้วว่าหน่อไม้มันบ่ได้เค็มบ่ได้ส้มแรง ต่อไปก็นี่ครับ เมซูครับ หนึ่งช้อนชา ถ้าคน มักหลายแซ่บหลายก็ใส่แล้วแต่ดำเลยพี่น้อง ถนัดไผถนัดมันครับ นะครับ ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บพี่น้อง เป็นน้ำตาลปี๊บดีละน้ำตาลโตนดอ่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย แต่คนมักหวานก็ใส่หลายนี่ใส่ผมใส่มันกลมกล่อมมาเถอะ นะครับ อืม อืม ต่อไปอ่ะปิดฝาหม้อพี่น้อง รอน้ำเดือดอย่างเดียว ครับ ครับพี่น้อง มันนี่ก็น้ำมันเดือดแล้วครับผม เดือดแล้วพุดพุดพุดแล้วนะครับ อันนั้นต่อไปครับ เอาปลาลงเลยพี่น้อง อ่าใส่ดีมันนะครับ เห็ดหมอใหญ่ได้กินโดนๆนะครับของแซ่บอ่ะ ค่อยเอาลงเนาะ น้ำ ระวังน้ำกระเด็นใส่ครับน้ำร้อน อืม ค่อยลงเอา จะแต่ลงครับผม ปิดฝาหม้อครับผม ปล่อยน้ำเดือดอีกขออนุญาตเร่งแก๊สนะพี่น้องเนาะมันจะเดือดเร็วๆมันจังสิว่าข้าวครับ ครับพี่น้อง นี่ก็น้ำเดือดแล้วเนาะปลาสุกแล้วครับผม อืมโอ้ปุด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 เลยอ่ะ ดูละ คนใดพี่น้องคนใดว่าเป็นหยังครับ เนื้อปลาเหลืองดีขนาดพี่น้อง นะครับ เอา เดี๋ยวชิมรสชาติพี่น้อง อืม คักขนาดจวดจัด จวดจัดฟาดบึ้ม นะครับ นะครับ ใช่ครับผม นะครับ จะเติมน้ำปลานิดเดียวครับพี่น้องนิดน้อยนิดน้อยนะครับ ได้กินแบบเค็มหวานน้ำปลาเนาะ อืมเค็มนัวเค็มนัวครับผม สุดยอดเด็ดครับพี่น้องเสร็จแล้วนะครับผม แกงส้มปลาสวายหน่อไม้ดองครับผมเสร็จแล้วครับผมสุดยอดครับผม ครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผมก็ ขอฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผม นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ เตือนไว้เวลาเฮ็ดคลิปใหม่นะครับที่ได้มี แจ้งเตือนที่ได้แจ้งเตือนนะครับผม นะครับ เวลาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมานะครับผม นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวถ้า มัน ผิดพลาดประการใดก็ นะครับขอโทษขออภัยหลายเนาะครับเนาะ อันนี้ผมกับสูตรของผมเองนะครับผมผมกับเบิ่งมา ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดมาทันทีแต่ว่าผมกับมาเอาสูตรเจ้าของใส่ละย้อนว่าเจ้าของกินรสชาติ มันบ่มันบ่นี่นะครับมันอาจสิบ่คือผู้อื่นปานใด นะครับ กินนัวๆบ่ได้เน้นหวานเน้นหยัง นะครับบ่ได้เปรี้ยวหวานนะครับ แต่มันก็แน่นอนเด้อพี่น้องสวยงามครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมขอลาพาจากพ่อพี่น้องแค่เพียงนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ